หารายได้วันละ 3,000 บาทขึ้นไปโดยใช้ ChatGPT ทำได้อย่างไร คลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรตินะฮะกับช่อง Taokaemai ช่องที่จะนำความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ติดตามข่าวสารทางด้านเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะรวมถึงช่องทางในการที่จะสร้างรายได้นะวันนี้ครับผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งมานะครับ จริงๆก็ดูมาหลายคลิปนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ChatGPT นะครับ ก็หยิบยกมานะคลิปหนึ่งนะครับ ตามไปดูนะแล้วก็ลองมาถอดเป็นเนื้อหามาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะ เป็นกรณีศึกษาครับกับการใช้งานตัว ChatGPT นะซึ่งเป็นตัวแชทบอทนะที่มีประโยชน์มากๆนะครับเขาใช้แชทบอทตัวนี้ครับไปประยุกต์ใช้ในการที่จะหารายได้ออนไลน์ของเขานะครับเขาหารายได้วันละ 100 ดอลลาร์ขึ้นไปนะถ้าตีเป็นเงินไทยนะก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับตอนปัจจุบันก็ค่าเงิน 33 บาทก็น่าจะประมาณ 3,300 ก็แล้วแต่นะ เอาเป็นว่า ขั้นต่ำก็อยู่ที่ 100 เหรียญสหรัฐต่อวันนะครับทำได้ยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันครับ สำหรับกรณีศึกษาในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT นะฮะจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ ช่องที่มีชื่อว่า Success with Sam นะครับก่อนที่จะสร้างรายได้นะครับ ก่อนที่สร้างรายได้เนี่ยก็ต้องมาทำความรู้จักนะจริงๆตัว ChatGPT เดี๋ยวลองท่านลองไปดูนะครับผมทำคลิปไว้ 2-3 คลิปแล้วนะครับ เวลาจะใช้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับ มันมีทั้งตัวฟรีแล้วก็ตัวใช้เงินเนาะตัวจ่ายเงินเนี่ยมันก็อาจจะให้ในเรื่องของตัวผลลัพธ์ที่ดีกว่ามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เอาเป็นว่าแค่ตัวใช้ฟรีเนี่ยมันก็สามารถนำมาต่อยอดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับคุณ Success with Sam เนี่ยนะครับเขาเอาไปทำอะไรบ้างสำหรับตัว ChatGPT นะครับ อย่างแรกนะครับเอาวิธีการสร้างรายได้โดยใช้ ChatGPT หนึ่งก็คือว่าเขาทำตัว Amazon Affiliate Marketing นะฮะการทำ Amazon Affiliate Marketing ครับเป็นสิ่งแรกนะที่จำเป็นที่ต้องมีก็คือในส่วนที่เป็นต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ ถ้าใครอยากจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองครับ หลังจากนั้นครับ หากคุณต้องการจะสร้างรายได้โดยวิธีการนี้นะครับ โดยการทำตัว Affiliate Marketing ครับ คุณต้องเลือกคำถามนะครับ ที่มีจำเพาะเจาะจงนะครับ ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์เขาแหละนะครับ แล้วก็คือไปสมัครที่เป็นตัว Affiliate นะครับ แล้วก็หลังนั้นครับ คุณทำยังไงนะทำยังไงนะครับ หาสินค้านะครับ หาสินค้านะ หาสินค้าที่ต้องการจะขายนะครับ ดูซิว่าสินค้าตัวไหนที่เราอยากจะขาย ก็ไปดูข้อมูลมาหลังจากนั้นครับ สิ่งที่ท่านควรทำก็คือว่าท่านเข้าไปที่ ChatGPT นะครับ แล้วก็ อาจจะถาม ChatGPT ก็ได้ครับว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยขายดีนะบน Amazon นะครับ ตัว ChatGPT มันก็จะแนะนำมาให้ครับ เราครับนำชื่อสินค้าตัวนั้นครับนำมาตั้งเป็นคำถามครับ ให้ตัว ChatGPT ครับ เขียนบทความหรือเขียนแนะนำตัวสินค้านี้ครับ ว่าตัวสินค้าตัวนี้ควรจะแนะนำยังไง ควรเขียนยังไงครับ ตั้งคำถามไปให้ ChatGPT ถามนะครับให้ ChatGPT ตอบ ChatGPT มันก็จะให้คำตอบมาให้คำตอบมานะครับ เมื่อเราได้คำตอบเหล่านี้แล้วครับ เราก็นำบทความนี้แหละครับ ไปลงใน ตัวบล็อกของเราหรือในตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ แต่ก่อนที่จะไปลงครับอาจต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของตัวหลักไวยากรณ์นิดหน่อยนะครับ หรือนะฮะไปในส่วนของที่เป็นตัว spin นะครับ spin ตัวบทความนะครับ เพื่อมันจะได้ไม่เกิดการ duplicate ของตัวข้อมูลนะครับ เพียงเท่านี้ครับท่านก็เอาตัวคอนเทนต์ไปลงไว้ในเว็บไซต์ของท่านใส่รูปนะใส่ข้อความ แล้วก็ใส่ลิงก์ให้ลูกค้าซื้อนะครับ ยกตัวอย่างในที่นี้เขาใช้ตัวแล็ปท็อปนะครับมาเป็นตัวทำตัว Affiliate เพียงเท่านี้ครับ เมื่อลูกค้าเข้ามาอ่านนะเข้ามาอ่านตัวบทความนี้ แล้วก็เกิดการคลิกไปนะครับ คุณก็สามารถที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการเขียนบทความจากการนำเสนอสินค้าผ่านทางตัว Amazon นะครับ ซึ่ง ก็ใช้ตัว ChatGPT ในการเขียนรายละเอียดสินค้าแนะนำตัวสินค้านั่นเอง อันนั้นเป็นช่องทางที่1นะครับในการจะสร้างรายได้ได้นะครับ ช่องทางที่2ครับที่ทาง Success with Sam เนี่ยเขาแนะนำมานะครับ นั่นก็คือการทำตัว e-commerce นะครับ แน่นอนครับ หากคุณต้องการจะเริ่มต้นทำตัว e-commerce โดยที่คุณไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีนะครับ คุณสามารถใช้ ChatGPT ครับในการหาสินค้าได้เช่นกันนะครับ โดยคุณอาจจะใช้ตัว ChatGPT ครับให้บอกข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มสินค้าที่น่าสนใจในการนำมาทำ e-commerce นะครับ หรือสามารถเจาะรายละเอียดตัวสินค้าที่น่าสนใจในแต่ละกลุ่มสินค้าได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้ครับคุณยังสามารถลงลึกนะไปว่าในแต่ละกลุ่มสินค้า ขายดีมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อคุณได้สินค้าที่คุณต้องการแล้วครับ คุณก็สามารถให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในการที่จะทำในเรื่องของวิจัยเจาะลึกในส่วนของผลิตภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น ให้โดย ChatGPT นะเขียนรายละเอียดมันออกมาเหมือนเช่นตัว Amazon แล้วนะครับ เราก็ได้รายละเอียดนะครับ ตัว sales content นะครับที่จะทำให้คนอ่านเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ ในที่นี้ครับเขายกตัวอย่าง ของผลิตภัณฑ์แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ไปทำนะมาก็คือในส่วนของที่เป็นตัว สินค้าจากกลุ่มที่เป็นอาลีบาบานั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้ครับท่านก็สามารถจะนำสินค้าที่ท่านต้องการขายนะครับ ท่านก็ได้ข้อความนะที่จะนำเสนอตัวสินค้าไปลงในเว็บไซต์ที่เป็น e-commerce ของท่าน ท่านก็สามารถขายสินค้าของท่านได้ด้วยนะครับ และช่องทางสุดท้ายครับที่ช่อง Success with Sam เนี่ยเขาแนะนำก็คือว่าการทำ ClickBank Affiliate Marketing นะฮะการทำ ClickBank Affiliate Marketing เนี่ยก็สามารถใช้ในส่วนของที่เป็น TikTok ในการดึง traffic เข้ามาได้ครับ โดยคุณจำเป็นต้องสร้างนะบัญชีของตัว ClickBank เสียก่อนนะหลังจากนั้นครับคุณก็สามารถเข้าไปยังหน้าในส่วนของที่เป็นตัว Affiliate Marketplace นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็มีหมวดหมู่สินค้าที่ให้คุณเลือกนะครับ คุณสามารถเลือกหมวดหมู่สินค้าที่ตัวเองสนใจที่ท่านสนใจนำมาทำ Affiliate บน TikTok ได้เช่นกันครับ สิ่งสำคัญนะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คือคุณจำเป็นต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณเลือกคืออะไร และใช้งานอย่างไรครับ มีประโยชน์อย่างไรต่อกลุ่มเป้าหมายที่หนึ่งครับที่จะทำให้ ลิงก์สินค้าของคุณได้รับความสนใจ ตัวอย่างเช่นการมอบตัว e-book นะครับให้ใช้ฟรีนะครับ คุณสามารถใช้ตัว ChatGPT ครับในการช่วยทำตัว e-book นะครับให้กับคุณและสิ่งที่สุดยอดสำหรับ ChatGPT ก็คือว่า คุณสามารถกำหนดได้ว่าคุณต้องการให้ตัว ChatGPT เขียนหนังสือให้กับคุณเนี่ยเป็นจำนวนกี่บท ในแต่ละบทคุณก็ยังใช้ ChatGPT ในการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจในแต่ละบทได้เช่นกันครับ และแน่นอนครับเมื่อคุณได้เนื้อหาทั้งหมดมาเพียงพอแล้วครับ คุณก็ทำการเช็คตรวจสอบไวยากรณ์นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับ คุณก็สามารถแปลงเนื้อหาทั้งหมดไปเป็น PDF นะครับ เพื่อ ทำปกออกมาเป็นอีบุ๊ก1เล่มนะครับที่น่าสนใจได้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อมีผู้ที่สนใจอีบุ๊กครับและส่งข้อมูล อีเมลมานะครับ พวกเขาก็จะเข้าไปสู่ในส่วนของเป็นอีบุ๊กแล้วก็พร้อมที่จะรับในส่วนของที่เป็นลิงก์นะลิงก์ที่เป็นตัว ClickBank Affiliate ได้เช่นกันนะครับ คุณก็สามารถขายของได้นะครับ ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับที่สามารถสร้างรายได้ออนไลน์โดยใช้ ChatGPT ครับ ChatGPT ครับช่วยร่นระยะเวลาในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ หากคุณครับเป็นคนหนึ่งนะที่กำลังมองหาแนวทางในการจะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ครับ ลองศึกษาแล้วก็ลองนำ ChatGPT ครับมาช่วยในเรื่องของการทำงานครับ แล้วคุณจะพบว่าเครื่องมือนี้ครับมีความน่าสนใจมีความฉลาดเพียงใด โดยเฉพาะหากคุณ ใช้อย่างชำนาญครับ คุณสามารถใช้ ChatGPT ครับไปต่อยอดงานของคุณได้อย่างหลากหลายครับ และช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงาน รวมถึงในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับ และนี่ก็เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับที่ผมหยิบยกมาแล้วก็ไปดูมานะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ศึกษาเรื่อง ChatGPT เยอะมากนะครับ แล้วก็จะพยายามทำคลิปต่างๆนะ มาแชร์กับทุกท่านเป็นกรณีศึกษาครับ รวมถึงเคสไหนที่ผมได้เข้าไปลองทำบ้างแล้วนะครับ ยกตัวอย่างที่ทำแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการที่ทำคอนเทนต์นะ ไปลงในเว็บไซต์แล้วก็ทำตัว Affiliate นะครับ ผมทำ Affiliate ในประเทศไทยนะครับทำ Affiliate ในส่วนที่เป็น Shopee Affiliate ที่เป็นของ Lazada นะครับ Affiliate ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกบัตรเครดิตต่างๆ ก็ใช้ ChatGPT ครับในการสร้างคอนเทนต์เพื่อนำไปลงในเว็บไซต์ครับ ก็สามารถ convert เป็นรายได้อยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับในการที่จะหารายได้นะครับ รวมถึงติดตามข่าวสารนะช่องทางในเรื่องของการลงทุนต่างๆครับ ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะช่อง Taokaemai ไว้นะ ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารเป็นคลิปวิดีโอก่อนใครเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ